เพื่อนๆนะชอบล้อกันนะครับเวลาพูดอังกฤษแล้วจะแบบว่าเฮ้ยมึง แบบพูดพูดแบบ สำเนียงเป๊ะแบบมัน เออมันตอแหลอะไรเงี้ยจริงๆพูดไปเลยครับ life life หน้าต้องออกนะครับฟันต้องเหยินขึ้นมาเนี่ยปากต้องยกนะเวลาพูด life ทุกคนพูดตามนะครับ life เหนื่อยหรือเปล่าเหนื่อยนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับกินข้าวหรือยังคออย่างสีเหลืองนี่ yellow ครับ อะไรวะ ไปไปไปมุกตลกซะแล้วอะไปมุกตลกซะแล้วอะ เออใช่เนี่ยอย่างที่เพื่อนบอกนะครับคุกกี้กินแล้วไม่อ้วนนะครับเพราะบ้วนทิ้ง อะไรครับอันนี้คือมาป่วนหรือเปล่าครับแบนครับแบน แบนเลยครับ พี่วินชื่ออะไรครับ หรอวะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาสอนภาษาอังกฤษแน่นอนครับ อย่างเสื้อโศกนั่น รองเท้าลองถูกเฮ้ยอะไรวะ พี่ you know me right uh maybe หน้าใสเหมือนไข่เลยค่ะ ไข่ใสอย่างนั้นเหรอ นายนาย นายนายหลุดป่ะวะ พี่วินวันพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ พรุ่งนี้ ขอบคุณครับ แว่นสีดำสีอะไรคะอาจจะเป็นสีขาวก็ได้เพราะมันต้องดูที่ขาแว่นนะครับถ้าขาแว่นสีขาวเนี่ยก็จะเรียกว่าแว่นดำสีขาวถูกต้องไหมครับ วันนี้พี่นอนห้องใครครับ นอนห้องของนอนครับเพราะว่าเป็นห้องนอนนะครับก็เลย ก็เลยต้องไปขอนอนนอนที่ห้องนอนนะครับอะไรวะ สะกดคำว่าวินให้ฟังหน่อยก็ดิวก็ดิวยังมีชีวิตอยู่เราดีใจมากเลยนะเว้ย อยากกินคุกกี้กับบราวนี่ สั่งได้เลยนะครับ งูเขียวสีชมพูครับ ตกถังมา เมียนมา fan here hello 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 good night my darling good morning I go with you today I go Singapore tomorrow I go London ไม่คิดว่าจะมีคนไลฟ์ถึงเอ้ยมีคนมาดูถึงแปดร้อยนะครับ ในหัวคิดว่าสองร้อยนี่ก็ดีใจแล้วนะครับ บอกดง ลิปมันสรุปใช่ลิปเราไหมคะก็คือถ้าเราซื้อลิปมันมาแล้วอะ ก็คือเป็นลิปเราแต่ถ้าเราไม่ได้ซื้อลิปมันอะ ก็เป็นของลิปมันครับเพราะว่ามันมันจะวางอยู่แต่ถ้าเราซื้อลิปมันก็คือเป็นของเรา เพราะเราซื้อแล้วไง ใช่ไหม แต่ถ้าซื้อนี่ก็มีสองแบบก็จะมีแบบชั่วคราวแต่ซื้อแบบ ค้างคืน ก็คือ ถ้าชั่วคราวเนี่ยคือซื้อมาแล้วทำหาย ไม่ขึ้นว่าจะไลฟ์เหมือนกันไม่คิดว่าจะไลฟ์เหมือนกันนะจริงเหรอ เฮ้ยกูดปะ หลายคนนะครับชอบถามนะครับคุกกี้ออกยังไงนะครับ หาอะไรแข็งๆมางัดนิดนึงนะครับ ไปไหนๆก็ ถือว่าพิเศษไปเลยแล้วกันสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้นะครับแปดร้อยห้าสิบเก้าล้านคนนะครับ อ่าคุกกี้อลดราคาไปนะครับ อะไรวะเราต้องทำตั้งใหม่ไหม อะไรวันนี้ คุยอะไรกันวันนี้ ใครที่ดูไลฟ์นี้นะครับแคปหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ เอาไป ทักเข้ามาในเอ่อ ไลน์ แอด ไอแว่นคาเฟ่ได้เลยนะครับ ทักไปว่ามาจากไลฟ์นะครับเอ่อจะลดราคาให้นะครับจากคุกกี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งกระปุกนะจะลดเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทต่อหนึ่งกระปุกโอเคไหมแล้วก็บราวนี่ปกติไซส์ M นะครับปกติจัดโปรไปเลยแล้วกันปกติกระปุกละเจ็ดสิบเก้าใช่ป่ะ สองกระปุกเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันก็จะตกกระปุกละเจ็ดสิบห้าบาท โอเค ถือว่าแบบมาจากไลฟ์นี้ก็คือลดให้นะครับแบบ ลดให้เป็นโปรแล้วกันเพราะว่านานๆมาไลฟ์ที แล้วไม่ไม่ไม่มีอะไรจะคุยเยอะแยะไงก็มาขิงหน่อยนะเอออะไรเงี้ย ไม่แคปได้ปะ ถ้าไม่แคปก็เป็นเจอก็ได้ครับถ้าเป็นเจอไปนะก็ถือว่าเจอ แล้วก็ บราวนี่ S บราวนี่ไซส์ S นะครับแบบคนก็ชอบสั่งไปเยอะนะก็ จากสี่สิบเก้าเหลือสี่สิบห้าแล้วกันแต่ว่าสั่งสองกระปุกนะก็เป็นเก้าสิบ โอเคไหมสองกระปุกเหลือเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็เผื่อว่าใครอยากกินแค่ไซส์ S ไม่อยากกินเยอะเพราะกลัวอ้วนอะไรก็แล้วแต่ โอเคไหม ทักมาใน ไลน์ แอดได้เลยนะครับ <laughs> ใครซื้อไปแล้วก็ ขอโทษนะ จัดโปรนะครับเฉพาะ วันนี้นะครับ flash sale แคปรูปนี้ใช้ได้ถึงแค่ พรุ่งนี้ตอน หกโมงแล้วกัน โอเคป่ะ พรุ่งนี้หกโมง ถ้าตื่นแล้วก็จะมาตอบนะครับ <laughs> ตื่นแล้วจะมาตอบนะครับ โอเคไหม ตื่นแล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบถ้า ถ้าสั่งไว้ก่อน แต่ถ้าสั่งวันนี้อ่ะ อาจจะเป็นรอบจะส่งประมาณวันศุกร์นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะเพราะว่า run run ออเดอร์ไปนะครับทำ order by order นะครับวินไม่ได้ทำแบบ ทำเผื่อไว้นะ พี่วินใช้อะไรล้างแว่นไม่เคยล้างเลยครับพี่ใช้เสื้อเช็ดเช็ดเอาอย่างเดียว หกเช้าหกเย็น หกเย็นนี่ หกเช้าก็ หกเย็นละกันถือว่าให้ให้กันไปนะน้องๆนะ อยากได้หมวก หมวกเนี่ยถ้าอยากได้เราต้องไปเช่านะครับแต่ว่าถ้า ถ้าไม่อยากได้เนี่ยเรา ก็ต้องไปซื้อมาครับ ถือว่าถ้าคนเราถ้าเรามีใจที่จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อคนคนเดียวเนี่ย เราก็จะเป็นเหมือน เจนนี่ปาหนันนะครับก็คือจะแบบเป็นดาวตลก มีหน้ามาด้วยนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็มีโอกาสจะได้ออก ออกรายการของพี่โอ๊ตปราโมทย์ที่เป็นรายการชื่อว่า จีบทำไมกูอ่อยเก่งนะครับเป็นรายการนี้นะครับ เก็บปลายทางก็มีครับผมเก็บปลายทาง อืมเอออีกแล้วเก็บปลายทางก็มีนะครับบอกไว้ก่อน อ่ะสำหรับใครสงสัย หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครที่ได้ไปเป็นกระปุกยาวกว่านี้ไม่ต้องตกใจ ไซส์ เอ็ม สิบสอง ออนเท่ากันนะครับแต่ว่า เอ่ออันนี้มันเป็น packaging เก่า เพราะว่า packaging แบบนี้มันหมดก็เลย packaging แบบใหม่มันมันก็สิบสองออนแต่มันจะสูงขึ้นมา สูงขึ้นมาอย่างนี้ เก๋ป่ะ จริงๆก็อยากจะกินโชว์นะแต่ว่า คือที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ มันจะหยุดได้ไงอะก็ทำไปกินไปอร่อยซะขนาดนั้นเอ้ย ขออนุญาตถามนะคะ ว่า คนรักรุ่นพี่เรื่องเต็ม จะมีพี่วินไหมคะ ไม่ไม่แน่ใจนะครับ ไม่น่ามีนะครับ ไม่ได้มีใครติดต่อมาครับ อร่อยมากบอกเลยนี่เอาให้ปลากินด้วยโฟก โฟกอร่อยจนเอาให้ปลากินเนี่ยมันมันก็คิดได้สองแบบนะโฟกนะ ก็คือ อร่อยจนแบ่ง ให้ปลากินกับไม่อร่อยจนให้ปลากินอ่ะ อืม แต่ถ้าแบบว่า ขนมอร่อยไม่พอคนขายอร่อยกว่านะบอกไว้ก่อน เฮ้ย อย่าไปพูดไปนะ เสียงดังนะ เอ๊ะ ทำไมบราวนี่สีดำอะฮะบราวนี่สีน้ำตาลหรือเปล่า แต่ถ้ามันดำไปเพราะวินใช้ dark chocolate ค่อนข้างเยอะนะครับ ใส่เข้าไปก็อาจอาจจะดำได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบของดำเนี่ยก็อาจจะต้องหาที่แบบขาวๆหน่อย แต่มันก็แล้วแต่รสนิยมนะ ของดำของขาวอะไรพวกนี้มัน มันก็พูดพูดยากอ่ะมันเป็นเรื่องของ taste อ่ะใช่ปะ บางคนก็ชอบแบบออกแนวแบบแขกๆอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ตลกกันไปใหญ่แล้ว ฉันบันทึกหน้าจออยู่นะ เอ๊ะนี่ขู่ปะครับ อันนี้ขู่ผมหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> โห เอาแล้วว่ะ เครื่องร้อนจัด เนี่ยเป็นเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของ iPhone แบบรุ่นเก่าๆอ่ะ ของวินอ่ะ คือถ้าไลฟ์ไปสักแป๊บหนึ่งใช่ปะโทรศัพท์ร้อนแล้ว แบตเริ่มแบบหายแบบ แล้วก็ คิมีโนโตะนะคุยนะคือสมัยมาคีโตะ สั่งได้ทางไหนคะเอาสั่งได้ทาง อะไรวะ <laughs> ร้านผมชื่ออะไรนะไอแว่นคาเฟ่เออ ไลน์แอดไอแว่นคาเฟ่นะครับมันจะอยู่ที่ไฮไลท์ของ ไอ จี วินนะครับหรือว่า search ไปก็ได้นะครับไอแว่นจุดคาเฟ่นะครับ ใน ไอ จี ก็ขึ้นแต่ถ้าง่ายสุดก็ เป็นแบบ คิว อาร์ แคปไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยววินลง อะไรนะสี่เหลี่ยมๆอะที่เป็นจุดๆอะ คิว อาร์ เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปอะไรของมึงวะอืมตลกไปแล้วหมวกเสียทรง อืม โอเคหล่อเท่เหมือนเดิมนะครับเฮ้ยมันหัวยุบเข้าไปอะฮัลโหล อะไรปะ สั่งได้ทางแอดมินใช่ครับจะมีแอดมินตอบด้วย นี่ร้านเธอจริงๆใช่ไหมใช่ใช่ใช่แล้ว เออหลุดๆหน่อยอะสติไม่ค่อยดี ถ้าเข้ามาสั่งกันได้เออนี่มีแอดมินมาพิมพ์แล้วนี่ ปักหมุดยังไงวะ ปักหมุดความคิดเห็น โอเค หล่อเท่มาก หล่อเท่ไปเลยอะ Peace I got my peace here in you dear we was a hona mulapi suwara kimakuma noha manali kama kuma kama koka koki ไหนมันมีคำถามด้วยอ่ะ โอ้ มันมีคำถามบางคำถามก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า <laughs> ต่อไปเดี๋ยวจะเข้าคุกกันไปหมดอะ ต่อไปเดี๋ยวจะได้เข้าคุกนะครับแต่ละคนถามมาคือ เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางไปหมดแล้วอะ โฟก โฟกอยากไลฟ์ไหม โฟกอยากไลฟ์ไหม โฟกอยากไลฟ์ไหมครับโฟกอยู่หรือเปล่าหนึ่ง โฟกอยู่หรือเปล่าสอง โฟกอยู่หรือเปล่าสามร้อย love you three thousand อะ you know I am Iron Man หลุดไปแล้วถ้าพักข้างบ้านเดินมาด่ากดกิ่ง ริงริงริงเออขอโทษนะครับ เสียงดังไปหน่อยครับพอดีต้องการจะนอน ไม่ได้อึอยู่โอ้โห ก็ว่าทำไมเหม็นๆน่ะ กลิ่นมันลอยมาตรงนี้เปล่าเมื่อกี้วินเผลอตดออกไป อะไรวะตลกกันไปหมดแล้วอยากจะมีแบบแป้น sound effect กับชาวบ้านเขามั่งอะเหมือนจัดรายการวิทยุชดึงชึงโป๊ะปะโดะโป๊ะชึง โปรไฟล์เป็นรูปขวดอะ very good พี่วินยังอยู่ในวงการไหมคะ จะเล่นซีรีส์อีกไหม ในวงการผมก็ยังอยากอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้อยู่หรือเปล่า <laughs> อยู่วงการน่าจะอยู่เลย จะอยู่แบบขอบขอบอะ อยู่ขอบขอบวงการอะแบบเอารองเท้าแตะแย่ๆเข้าไปนิดนึงนะครับ แบบอยากมีส่วนร่วมอะ อยากจะมีส่วนร่วมบ้างอะครับ ในวงการอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ ช่วงนี้ก็ คือสถานการณ์นะก็ทำให้หางานยากด้วยนะครับ แล้วก็ ประกอบกับ เขาไม่ค่อยเอาไปทำงานอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็เลยยิ่งไม่ค่อยมีผลงานนะครับ ก็เลยต้องหันมาทำขนมกินนะครับทำขนมขายอ่ะ อืม จริงๆที่ทำขนมนี่ไม่ได้ขายความอร่อยของขนมนะ ขายหน้าตาคนทำนะ อืมคนทำมันหล่อไง ที่อร่อยนี่คือใส่เศษเสี้ยวความหล่อของผมเข้าไปนะ ใส่หัวใจลงไปในขนมนะครับ ใจผมหล่อมากเลยนะครับ มันก็เลยอร่อยขนาดนั้นนะ เท่เกิน เท่เกินนะครับ พี่เป็นคนที่ไหนคะเหนือมาเชียว ตอนแรกๆเป็นคนอ่ะ คือตอนแรกไม่เป็นคนนะ ใช้เน็ตของอะไร เฮ้ย ถ้าพูดไปมันจะเป็นการทำร้าย ทำร้ายเครือข่ายหรือเปล่า คือถ้าค้างเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเน็ต เอ้ยไม่ใช่เพราะเครื่อง เครื่องมันร้อนนะครับ มันอาจจะทำให้กระตุ ดะอะ ดะ เออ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  โดนแกงไปเนี่ยไม่ได้ค้างจริงนะครับ ใครไม่ได้ค้างจริงนะครับ เมื่อกี้ตอแหลค้างนะครับ ค้างแบบตอแหล เออเติมเน็ตรายวันนะวันละเก้าบาทก็พอแล้วอะไรเงี้ย ติดเนอร์ไปเนี่ย คันใต้ตา อย่าไปหาทำนะครับ เกาตาเกาอะไรถ้า แบบยังไม่ล้างมืออะไรสกปรกนะครับ เนี่ย เออไปแล้วอะก็คือแบบล่าสุดคือหลุดไปแล้วอะ ไปเป็นตลกเลยอะหลุดไปแล้วอะก็คือแบบเล่นหูเล่นตา เนี่ย มีคนบอกว่าเวลาจีบสาวอะเวลาจีบหนุ่มจีบสาวก็คือแบบเล่นหูเล่นตาฮะแบบเล่นหู เล่นตาหน่อย เขาจะชอบเรานะเขาจะแบบเอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนตลกหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเออ อีกคนถ้าแต่ถ้าเขาแบบ fierce fierce หน่อยเขาจะแบบ ไม่เต็มหรือเปล่านะมึงมึงเห็นคนนั้นปะคือแบบอะไรก็ไม่รู้อะเล่นหูเล่นตาแบบ หลุดนะกูว่าหลุดนะ อะไรเงี้ยคือแบบไปแล้ว <laughs> เล่นขาเล่นแขนนะหรือเปล่าถ้า ถ้าเล่น อ๋อเฮ้ยอะไรวะแขนอะไรวะเป็นฟอยขอเป็นแฟนอ่าอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องดูจังหวะนิดนึงนะคือถ้าเขาแบบกำลังเครียดๆอยู่เข้าไปเล่นก็คือ เริ่มวิ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์ก็เริ่มร้อนเหมือนกัน เน็ต เน็ตเป็นอะไร เน็ตเป็นอะไรก่อนหนึ่ง กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉันดี ได้ไหม คนดี เจ็บคอแล้ววะพอ เป็นนักร้องก็ยากเหมือนกันนะ ถ้าจะสติดีๆก็ยากเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมกลับมาเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi แล้วนะครับ ฮัลโหล ปกติยังครับทุกคน ปกติยังปกติยังฮัลโหล ยกมือหน่อย อะไรอะไรมีคนมาถามอะไรพี่โฟกเสร็จยังอะอย่ามาถามอะไรอย่างนี้นะผมถามได้คนเดียวนะ อะไรเนี่ยอยู่มาถามอะไรเนี่ย บ้าหรือเปล่าเอาไว้ถามกัน เฉพาะบุคคลครับ ปกติแล้วใช่ไหมโอเค ก่อนที่โทรศัพท์ผมจะ บินไป มากกว่านี้นะครับ <laughs> ย้ำหนึ่งครั้งนะครับผมมาเป็นแบบขายของก่อนมีมีกดกิ่งไหมผมกดกิ่งแบบตบเข่าแล้วกิ้ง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 นะครับโอเค flash sale นะครับเฉพาะไลฟ์นี้นะครับกำลังจะลงไลฟ์แล้วนะครับแคปหน้าจอนี้เอาไว้นะครับทุกท่านแล้ว ทักไปที่ แอดมินนะครับทักไปที่ วันก่อนครับวันนี้หลวมเฮ้ยไม่เอาดิพี่อ่านตลกอีกแล้วอะ ไปเวตลกอีกแล้ว ไม่ได้ขายแล้วดีของ <laughs> ไอแพนคาเฟ่นะครับทักไปได้นะครับแคปหน้าจอนี้เอาไว้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับตอนนี้คุกกี้นะครับหนึ่งกระปุกลดเหลือหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับจากห้าสิบบาทฟังอีกครั้งจริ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 งหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้นจากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลดเฉพาะไลฟ์นี้นะครับจริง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 บราวนี่นะครับไซส์ M นะครับสองกระปุกนะครับราคาสนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท